สำหรับท่านที่ว่าเลี้ยงไก่แล้วเกิดปัญหาพวกนี้นะครับ ก็นำไปใช้ได้เนี่ยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันนี้เนาะผมก็จะมีสิ่งดีๆนะครับ สิ่งดีๆก็จะมาแบ่งปัน แบ่งปันความรู้ดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆ นักนักเลี้ยงไก่กันครับ นักเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไม่ว่าจะไก่เนื้อไก่ชนหรือ ไก่ฟาร์มต่างๆนะครับ อ่า ก็มันมีวิธีการที่ว่าจะ กำจัดตัวพวกไรนะครับไรเพราะว่าใน ในเล้าไก่นะครับผมในเล้าไก่หรือคอกไก่ มันจะมีพวกตัวไรตัวหมัดพวกนี้นะครับ เราก็มีวิธีการดีๆที่จะ กำจัดตัวพวกนี้นะครับให้ให้หายไปเลยนะครับ มันก็ก็มีวิธีเดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะมีวิธีหรือบอกสูตรอ่าดีๆให้แก่เพื่อนๆนะครับว่าใช้อะไร นี่ครับ แต่ก่อนเอ่อแถว กรงผมพวกนี้นะครับ แถวเนี้ย จะเข้าเข้ามาไม่ได้เลยครับจะมีแต่พวกเอ่อ ตัวไรนะครับ ตัวไรไก่ ตัวพวกหมัดพวกเอ่อ พวกเห็บนี่ครับ ถ้า ถ้ามันมีเอ่อมีเยอะๆ มีเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ไก่ไก่เราไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ไก่ก็จะ ป่วยไม่ค่อยสบาย แล้วก็โตช้า ถ้ามันมีพวกตัวไร ตัวไรตัว ตัวเห็บตัวหมัดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะดู พาไปดูนะครับว่าวิธีกำจัดพวกนี้นะครับ มันมีมีสองวิธีครับผม เป็นวิธีใช้ ของวัสดุ จากธรรมชาติ ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ จะไปดูกันครับ เนี่ยครับ รู้รู้จักกันไหมครับ ก็คือใบใบน้อยหนาครับผมเนี่ย ใบน้อยหนานี่ เป็นพวก จากธรรมชาตินะครับที่เราปลูกเนี่ยเอาใบ เอาใบมันไปเด็ดเอาใบมันนะครับไปไปตำ ตำแล้วก็คั้นเอาน้ำนะครับผม ตำแล้วคั้นเอาเอาน้ำมันนะครับ แล้วก็เอาใส่พวกขวดหรืออที่ฉีดก็ได้ครับก็เราก็จะเอาไปฉีด แถวบริเวณคอกมันนะครับก็จะช่วยไล่ได้ ใบน้อยหนา ก็แต่มันไม่ค่อยตายครับไล่ได้แบบ ฉีดสองสองครั้งสามครั้งได้สองสามอาทิตย์มันก็จะมีพวกตัวไรอีกเหมือนเดิมอยู่ อันนี้ จากธรรมชาตินะครับ ก็ เมื่อกี้ก็เป็นใบน้อยหนานะครับผมใบน้อยหนาก็ใช้ได้ครับก็อีกใบอีกใบหนึ่งก็จะเป็นใบตะไคร้ครับตะไคร้หอมพวกใบตะไคร้หอมเนี่ยก็ สามารถใช้ได้นะครับ ก็ผมจะพูดให้ฟังแล้วกันตรงนี้มันไม่มีต้นใบตะไคร้นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ฟังเอาแล้วกันครับก็ใบตะไคร้หอมเนี่ยก็เหมือนกันครับแล้วก็ ตัดตัวใบมันมา มามาขยำขยำนะครับ มาขยำขยำให้ ใบสดๆมาขยำให้มันกลิ่นมันออกนะครับแล้วก็ไปวางตามรังไก่คอกไก่ มันก็จะช่วย ไล่พวกตัวไรได้ครับแต่มันก็ ก็จะมามาอีกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ สามนะครับ ก็เป็นใบยูคาลิปตัสครับ เนี่ยใบยูยูคาลิปตัสผมก็เอามา เคยเอามาใช้เหมือนกันครับก็ได้ผลอยู่ ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ ครับ ใบน้อยหนา ก็จะเอาใบสดๆมันมาแล้วก็เอามาตำๆครับ แล้วก็คั้นเอาน้ำ คั้นเอาน้ำแล้วก็ไปฉีดหรือไปไปราดแถว ที่ที่มันมีตัวไรนะครับ แล้วก็วัสดุอีกตัวหนึ่งที่ที่ใช้ก็เป็น ยาเส้นนะครับ ยาเส้นยาสูบก็เอามาละลายใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำ ก็เหมือนกัน ที่ ที่คน คนเขาใช้ไอ้ พันพวกใบจากพวกกระดาษสูบยานั่นแหละครับตัวยาสูบตัวนั้นอ่ะเอามา แช่แช่ในน้ำครับให้น้ำมันออกเหลืองๆก็แล้วก็เอาไปฉีดรถเหมือนกันครับ แต่สูตรเด็ดครับเนี่ยผมจะบอกสูตรเด็ดเลย สูตรเด็ดตัวนี้นี่ อ่า หาย หายแล้วก็ไม่มีเลยครับ เนี่ยจากที่ผมพาดูรังไก่เมื่อกี้ พอฉีดได้ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่มีตัวไรตัว ตัวหมัดตัวเห็บต่างๆไม่มีเลยนะครับตัวฆ่าพวกเชื้อราเชื้อโรคได้ด้วย เนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้ได้ผลเลยนะครับเพื่อนๆสามารถ อ่านำไปใช้ต่อๆกัน บอกต่อๆกันครับเดี๋ยวไปดูว่ามันคือยาอะไรครับ นี่ครับเพื่อนๆ ดูนะครับอ่า เซฟวิน เซฟวินแปดห้านะครับ นี่ครับเซฟวินแปดห้า ตัวนี้ใช้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เนี่ย ยาสารกำจัดพวกแมลงนะครับเนี่ย เซฟวินแปดห้าข้างล่างจะมีอ่าเป็นแถบสีเหลืองบอกนะครับ ก็ควรใส่ถุงมือนะครับ อ่าควรใส่ผ้าปิดจมูกอะไรอย่างนี้ไม่ควรให้เข้าตานะครับ วิธีการใช้ นะครับ อันนี้ผมก็สั่ง สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ต นะครับ ก็ไม่แพงครับเนี่ย แปดแปดสิบบาทครับเนี่ย ซองนี้แปดสิบบาทเองนะครับ ร้อยกรัม ใช้ใช้ได้หลายครั้งได้ผลมาก ก็วิธีการใช้นะครับตัวเซเว่นแปดห้าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับวิธีการใช้ ก็คือ อ่าเขาจะบอกไว้ด้านหลังเนี่ยครับ ด้านหลังเขาอธิบายไว้ก็คืออ่า ยี่สิบกรัมนะครับ ยี่สิบกรัมเนี่ยเราจะเอาไปผสมน้ำ อ่ายี่สิบลิตรนะครับเพื่อนๆผสมน้ำยี่สิบลิตร ไอ้ยี่สิบกรัมนี่เพื่อนๆอาจจะ สงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงยี่สิบกรัมมันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ ยี่สิบกรัมเนี่ยประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่าเพื่อนๆนะครับจำไว้นะครับ ตัวยี่สิบกรัมเนี่ยมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นะครับช้อนโต๊ะช้อนที่เราอ่า ตักอาหารนั่นแหละครับผม ช้อนที่เรากินข้าวนั่นแหละครับ เขาเรียกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ก็เอาไปผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับน้ำยี่สิบลิตรก็น่าจะรู้อยู่นะครับ ก็ถัง ถังยี่สิบลิตรอ่ะถังก็ใหญ่พอสมควรนะครับก็คนให้เข้ากันนะครับกับน้ำ เนี่ยพอเข้ากันแล้วครับก็เอาไปใส่ตัวพวกฉีด เรามีหัวฉีดแบบไหนก็หรือจะเป็นที่ฉีดน้ำฉีดอะไรก็ตามก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็ไปฉีด ฉีดตามข้อไก่รังไก่นะครับ ตัวนี้พวกตัวไรเชื้อราเห็บหมัดอะไรนี้หายเลยครับ ถ้าถ้ามันมาปุ๊บมันมามันก็ตายนะครับ ตายแล้วก็หายไปเลย แต่โดนโดนตัวไก่แล้วครับไม่เป็นไรนะครับ สามารถฉีดโดนตัวไก่ก็ได้ ไก่ไก่ไม่ตายครับ ไก่ไม่ตายเพราะว่าแต่ก่อนอ่ะผมเคยฉีดใส่ไอ ตัว อ่าไก่ที่ว่า อ่าพวกไรอ่ะพวกไรพวกหมัดอ่ะไปเจาะหน้าไก่จน จนหัวไก่หัวไก่เล็กนะมันบวมมันอักเสบอย่างงี้ ผมฉีดใส่นี่ หายอักเสบเลยครับ ไก่แล้วไก่เราก็จะโตเร็วด้วยครับผม ไก่ก็จะโตเร็ว ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ผมก็จะแบ่งปันความรู้ที่ที่เคยใช้มานะครับก็เป็นความรู้ ดีๆนะครับใช้งานได้จริงก็ สำหรับท่านที่ว่าเลี้ยงไก่แล้วเกิดปัญหาพวกนี้นะครับก็นำไปใช้ได้เนี่ยครับ ดูนะครับ ลักษณะหน้าตาของซองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ